สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer อีกเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ เอาซูซี่ มากินเพื่อ
<laughs> เสื่อมจิต <laughs> โอ้ นี่หลายอย่างหลายแนว
แล้วก็เลยก็เอาไปเลย
เบิ้ลยืนซื่อๆโอ้ยยังเป็นอย่างเดียวเว้ย เลยแน่เลย บ้านเมืองเขาตีจริงเลยยืนเฉยเลย
ตายได้คุณ หลังหลังมันมีหลังค่ะ เนี่ยดิยิงคือ้บ่อเลยบ่ตาย
โอ
เลือดก็ซ้ำกัน อดีก็ยิงก่อนสตุย
จะเสื่อมจิตแน่เลยหรอ เสื่อมจิตไต มันก็ยิ่งบ่ถือว่ะ
มันบอก
โอ้ย
มันมีไก่ๆแล้วมันบอกว่า
โอ้ยดูเดโพด ไปลุยดูเดหลาย ลบมุมเนี่ยครับลบมุมเนี่ยครับ
เออ อันนี้ก็แล้วสิลบ
อดินอย่าเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่น
โอเค
มันเจอคนเก่งมันไปบ่รอดได้คันเล่นแบบอดิน เล่นกับคนพวกกัน ไก่มันได้อยู่ คันเล่นโพไปโดเดจังซั่น คนเก่งเขาบ่โพเด้ เบิดสิทธิ์เลย โอ้ย ลบป่านนี้ยังตายอยู่ ไอวอได้ไอวอไอวอได้ไอวอก่อน
โอ้ย
โอ้ยมันไปตั้งทำไมบนโน้น
เฮ้ย จักสิตั้งบ่เน็ตยัง
มันบ่ดึงลงนะ ดึงเป้าลงข้างล่างก่อนแม่ มันยิงหยังวะ
ยิงคน
โอ้ยโมแมนดอก มันต้องเห็นศัตรูอยู่
นี่ตาย
ฮ่า
อดินย่างตามหลังมัน
มันมอง ที่ขาพ่ออย่างเดียวมั้
ใช่
อย่าโผล่นะอย่าเล่น
มันไม่รู้อ่ะดีก็ยิ่งไปตอนนั้น
อย่าเล่นแบบโผล่ตัวนะ
โอเค
มันมีให้
สไน
มีที่ให้กำบังอยู่กำบังก่อน
ไปแล้ว
มันยิงโดนได้ไงวะ
หัวเองเนี่ยหนีไม่ได้เล็งเลย
โอ้ ยยืนยืนให้ยิงไม่ยิง ไม่โดนมันไว้ อย่ายิงเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์
<laughs> อีกตัวหนึ่งเด็กก็ยิงหัวแตก
<laughs>
ตัวนึงก็ค่ะ พ่อศัตรูตายแล้วหนึ่งตัว
เอาคือเหตุใดวะ
โอ้ยอยากนี่อยากยิงยิงเลยเดี๋ยวนี้
ว่ายิงถูกปลายตีนมัน
ว่าระวัง
โอ้
กันแล้วสิปาระเบิดอยู่
<laughs> ระเบิดโสตายแล้วพี่ เรียกว่าระเบิดโสตาย
<laughs> กี้ระเบิดหอบ
ระเบิดโดนตัวเองเลย เขาเรียกว่าระเบิดโสตายเข้าใจไหม
<laughs> ศัตรูมันขึ้นไปทางไหน โอเคขึ้นไปทางนี้เราไปทางนี้ ตายแล้วหนึ่ง
นั่งโคมูยครั้งนี้
ปาระเบิดแล้ว
โอ
เออ้
ระเบิดโซตาย <laughs> ระเบิดโซตายกันจักครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์และกดติดตามครับผมครับบ๊ายบาย ผมครับ
That's right. You think you can take me?
ครับ
You can't!
หัว นี่ก็เพศเหรอทำตัวทีตัวเดียว